เล่าไว้เมื่อวัยสนธยา อัตชีวประวัติของพุทธทาสภิกขุ พระประชาปสนฺนธมฺโมสัมภาษณ์พุทธทาสเล่าความทรงจำ ชีวิตเด็กวัด อย่างยากระทุ้งนี่ เด็กวัดไปหามาให้อาจารย์ต้ม แล้วเอาไปให้ถึงบ้านทายก เด็กๆป่วยได้เพียงยาหม้อแรกก็หาย ถ้ากินยานี้แล้ววันหนึ่งยังไม่หาย อาจารย์ถึงจะไปพิจารณาต้มยาหม้ออื่นอย่างอื่นที่มีอะไรแปลกออกไป แล้วมันก็ค่อยๆหาย ไม่หายมันก็ตาย แบบโบราณมันก็อย่างนี้ มันไม่วิเศษนัก ถ้าผิดพลาด มันเกินกำลังของยามันก็ตาย แต่ส่วนมากมันหาย หมออื่นนอกจากพระก็มีบ้าง เป็นหมอจรมา หมอจีนหมอยวนหมอแขก พวกนี้ส่วนมากมารักษาโรคเรื้อรัง มาช่วยกันรักษา หายบ้างตายบ้าง ตามแบบโบราณ พี่ผมก็ตาย โยมบอกว่าเป็นผู้ชายตายแต่เล็ก น้องสุดท้ายก็ตาย คนนี้ผมยังได้ทันเห็น คงจะคลอดไม่ครบกำหนด แต่เป็นตัวคนแล้ว ออกมาไม่กี่ชั่วโมงก็ตาย เป็นการแพทย์ที่ดีที่สุดตามที่เขาทำกันตามธรรมเนียม เรื่องที่สะอาดไม่พอและข้อผิดพลาดอื่นๆคงมีบ้างที่ทำให้เด็กๆต้องตายไปคนจึงไม่มากไม่ต้องคุมกำเนิด ความรู้เรื่องสมุนไพร เรื่องยาโบราณนี่ ผมได้มาจากทั้งทางบ้านและทางวัด อย่างเด็กวัดทุกคนจะรู้ ถ้าไปถูกบุ้งที่คลานอยู่ตามใบไม้ขนยาวสีเหลือง พอถูกไม่ต้องถาม ควักขี้มูกมาถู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 มันก็หาย ดีกว่ายาหม่องยาอะไรที่ใช้กันสมัยนี้ นี่มันทำให้เราคิดโอ้ นี่พระเจ้าหรือธรรมชาติเขาให้มาคู่กันแล้วเราไม่รู้เอง เขาให้มาครบ แต่เรารู้ไม่ถึง 10% ไม่น่าเชื่อ ฟังดูแล้วตลก ควักขี้มูกขี้หูก็คงได้ควักออกมาแล้วก็ถูไปตรงที่ถูกบุ้งร่านมันน่าหัว <laughs> ถ้าคิดแบบฝรั่งเขาคงกลัว เขาคงจะไปหายาหรือไปโรงพยาบาลก็ไม่แน่ พวกฤาษีมุนีแต่ก่อนเขารู้เรื่องอย่างนี้มาก เขาก็บอกกันต่อมา มันต้องช่วยตัวเองเมื่ออยู่ป่า เดี๋ยวนี้ คนเราเลิกสนใจความรู้พวกนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่รู้จักธรรมชาติ
เล่าไว้เมื่อวัยสนธยา อัตชีวประวัติของพุทธทาสภิกขุ ผลิตสื่อเสียงโดยหอจดหมายเหตุพุทธทาส อินทปัญโญ อ่านโดย อชิรวิชญ์ ภักดิ์โชติพงศ์